สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูน้อย orchid บายเจสสิก้าอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนใช่ไหมแม่
อืม
ซินเจยุอีซินนี้หัวใจค่ะ สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ
รวยๆเฮงเฮง
ก็เลยใส่สีแดงแรงฤทธิ์เลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่แบบว่าทนแดดทนแรงทนร้อนทนฝนทนหนาวทนทุกสถานการณ์ เลี้ยงง่ายตายยาก ตายยากจริงๆรับประกันเดี๋ยวจะมีต้นตัวอย่างให้ดูด้วยว่ามันล่อแร่ล่อแร่แต่มันก็ออกดอกแล้วก็บอกว่า ส่งกลิ่นหอมแบบ ละมุนรันจวนหอมมากจนเหม็นบางทีก็ฉุนเกินเหตุนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า นี่เลยนี่เลย นี่เลย หอมมากหอมไม้หอมแบบทั้งวันทั้งคืนแบบ รมโกรกรมโชยก็แบบว่าเตะจมูกค่ะอีดอกถ้าเป็นขานี่ก็เตะจมูกหักแล้วค่ะเพราะว่า กลิ่นมันแรงมาก ก็เดี๋ยวกลับกล้องหลังนิดนึงนะครับ อ่ะที่บอกว่าเลี้ยงง่ายตายยากดูจากต้นนี้เลย อันนี้คือปลูกจากไม้เศษๆที่มันหักๆเหลือทิ้งๆนะคะ ดูอ่ะอ่ะเดี๋ยวแยกก่อน เนี่ย ให้ดู เนี่ยเอา มันจะตายแล้วค่ะก็มาเสียบๆไว้รากก็แบบว่าอลังการมากดูอ่ะ ป๊าดอลังการอะไรขนาดนั้นขนาดนี้ ก็ยังออกดอกให้ตั้งกี่ช่อสองช่ออันนี้ก็ติดฝักแล้วนั่นนี่ ดอกสุดท้ายติดฝักแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่ๆกันดีกว่า นี่เลยเรามาชมความงามและความอลังการของเขากันเลยกันเลยค่ะ นี่อ่ะดูภาพมุมกว้างก่อน น้องมีชื่อว่า เข็มขาวนะคะเอื้องเข็มขาวเอื้องเข็มขาว หรือชื่อวิทยาศาสตร์จะเรียกว่า Vanda lilacina อุ้ยลิเลีย lilacina Vanda lilacina นะคะ หรือภาษาถิ่นในบ้านเราก็จะเรียกว่าเอื้องก้างปลาเอื้องขี้หมา ประมาณนั้น นะโฟกัสสิแม่ อ่าบางทีก็เรียกเอื้องเอื้องขี้หมาเรื่องคำว่าเอื้องขี้หมาที่เคยอ่านเนี่ย คือบางบางที่บางแบบว่า บางท่านบอกว่ากลิ่นมันมันฉุนมันเหม็นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนขี้หมาก็เลยเรียกว่าเอื้องขี้หมา แต่ว่าบางคนก็บอกว่าหอมแต่ว่าอีนี่ก็ว่าหอมอยู่นะแต่ว่าหอมแบบแรงๆอ่ะหอมแบบฉุนอ่ะ พอแบบพอหอมแบบฉุนปุ๊บทุกคนก็เลยว่าเหม็นอะไรอย่างงี้ อ่ะเขาก็จะเป็นกล้วยไม้ ประเภทอิงอาศัยนะคะใบจะออกสลับกันนะคะซ้ายขวาซ้ายขวาใบก็ได้ยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ ใบยาวประมาณสิบห้าเซนนะคะได้สิบห้าเซนแล้วก็จะเจริญเติบโตทางยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทางยอดขึ้นไปเรื่อยๆ เขตการกระจายพันธุ์ก็ พม่าลาวไทย กัมพูชาประมาณนี้ ส่วนในบ้านเรานะก็จะพบตามป่าดิบแล้งป่าเบญจพรรณ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยยกเว้นภาคกลางกับภาคใต้นะคะ พบมากในภาคอีสานและก็ภาคเหนือจ้า นี่ ดอกเขาก็จะมีสีขาวนะจ๊ะ สีขาวปากสีชมพูม่วง ตรงจมูกก็จะสีเหลืองๆนะคะ น้องเลี้ยงง่ายตายยาก ทนแดดทนฝนทนทุกสถานการณ์ ถึงจะเป็นไม้มาจากที่สูง แต่สามารถเลี้ยงในพื้นราบได้แล้วก็ออกดอกได้ดูแบบนี้เลยนี่ อ่ะแล้วดูรากเขาสิเห็นไหมดูอะนี่ขนาดว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรแบบว่า แทบไม่โดน มีแต่ว่า ตามมีตามเกิดเทวดาเลี้ยง ต้นนี้ออกดอกทั้งหมด หนึ่งสองสาม สี่ช่อ อ่ะส่วนต้นนี้มาหล่อมมาแหลมหนึ่งสองสามสี่ช่อเหมือนกันต้นนี้เนี่ยเนี่ยดูมันใกล้จะตายเห็นไหม มีต้นแค่นี้ ออกกระดอกต้องสองช่อดูสิดูสิ ก็ถึงบอกว่ากล้ารันกล้าการันตีเลยว่ามันเลี้ยงง่ายตายยาก สำหรับท่านที่เป็น นักเล่นกล้วยไม้มือใหม่หรือมือสมัครเล่นหรือว่าอยากจะลองเลี้ยงก็ตัวนี้ก็แนะนำเป็นกล้วยไม้พันธุ์แท้ที่เลี้ยงง่ายตายยาก เขาก็จะเหมือนเขาแกะเลยค่ะคืออึดถึกทน อึดถึกทน ทุกสถานการณ์ นี่ ดอกน้องน่ารักมาก น่ารัก แล้วราคาน้องก็ไม่แพงเลยนะคะ น้องจะออกดอกช่วงหน้าแล้งนะคะออกดอกช่วงหน้าแล้งนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายและออกดอกต้องอ่าออกดอกตรงตามฤดูกาล ไม่มีขาดไม่มีหายแล้วที่สำคัญแต่ว่าอย่าเลี้ยงร่มจนเกินไปอย่าเลี้ยงร่มจนเกินไปอย่างพวกเนี้ยเนี่ยสั่งอาหารที่เห็นเนี่ยจะเลี้ยงไว้ชายขอบเลยก็คือโดนแดดแบบว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วดูรากเขาอะ รากเขาก็จะอวบๆอย่างนี้เลย อันนี้บอกก่อนเลยนะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เพราะเป็นไม้ชายขอบไม้เศษๆที่แบบว่าเสียบๆไว้ ก็ยังงามอลังการขนาดนี้ สวยด้วยหอมด้วยดอกดกเลี้ยงเก่งไม่เลี้ยงเก่ง เลี้ยงง่ายออกดอกออกดอกตรงตามฤดูกาลแล้วเวลาออกดอกเขาจะแบบว่าพังพลูแบบนี้เลย ก็ถึงบอกว่าขนาดต้นเล็กๆต้นเดียวๆก็ยังออกทั้งสามสี่ช่อเนี่ย บางคนน่ะหรือว่าส่วนมากเนี่ยก็จะมองว่าอุ้ยกล้วยไม้เข็มขาวเป็นกล้วยไม้ที่แบบว่า ไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีความน่าปรารถนาไม่ได้มีความน่าหลงไหลแต่แบบว่าสำหรับนี้นะมองว่า น้องเป็นกล้วยไม้ที่น่ารักมากไม่ดื้อไม่หือไม่อือเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายบอกง่ายเชื่อฟังประมาณนั้นถ้าเป็นเด็กน้อยเนาะประมาณนั้น เนี่ยด้วย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะบอกเลย ต้นต้นไม่ได้งามค่ะแต่ว่าดอกสวยแบบเชงกระเดะเลยค่ะดูสิ นี่ โอเค ถ้าใครอยากทดลองเอาไปปลูกไปเลี้ยงก็ทักทายเข้ามากันได้นะคะ ในไลน์เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาเลยแล้วก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ก็ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า